กด Subscribe กดไลค์กดแชร์บ่าวลุปลองแลจะพาเพื่อนๆไปลอง สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้บ่าวลุปนะครับ พาเพื่อนๆมาดูนี่ นี่ครับ เจ้าสี่จานในตำนาน เมื่อวานบ่าวลุปไปรื้อมานะครับ ดูก่อนนะครับ สภาพ ดูสภาพนะครับ ดูสภาพ โอ้โห เอ้ย สนิมนะครับ สนิม ต้องหนิมนะครับ เกาะเต็มไปหมดเลยนะครับ วันนี้บ่าวลุปก็เลยได้โอกาสนะครับ ลูกค้าเนี่ยจะให้ไปไถ ในท้องนานะครับ เป็นนาที่ จริงๆแล้วเขาเคยทำอยู่แต่ว่าตอนนี้ หยุดทำไปแล้วนะครับ ทางเจ้าของนาก็เลยอยากให้บ่าวลุปเนี่ยไปลงบุกเบิกนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนนะครับ ยกล่อง ให้เป็นพร้อมสำหรับการปลูกมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อน เพื่อนๆครับ โอ้โหสนิมหนาอยู่เหมือนกันนะครับ นะครับ มาดูรูปแบบนะฮะ นี่ที่มันไม่เหมือนกับปัจจุบันนะครับ ดูแขนของเขานะครับ ตัวจับ ตัวยึดเกาะยึดจับนะครับ เดี๋ยวเราต้องปรับตัวนู้นนะครับ ให้มันอยู่ชิดกันก่อน นะฮะ แล้วก็เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับตัวนี้ โค้งลงนะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งนะครับนี่โค้งขึ้นนะครับ และเจ้าตัวนี้มันมีขาตั้งด้วยครับ นะขาตั้ง พับได้ครับขาตั้งเดี๋ยวเรา ยกก่อนแล้วก็พับกันนะครับ ก็คือสะดวกเวลาเราวางไม่ต้องหาไม้ค้ำนะครับ ถามว่าลูกค้ำแบบไหนนี่ <laughs> ดู นี่ครับ ก็ต้องจัดหาไม้มาค้ำนะครับ เพื่อให้มันไม่ล้มเวลาเราต่อรอบสองก็จะง่ายขึ้น นะครับนี่มีไม้ค้ำ แต่เจ้าตัวสี่จานเนี่ยครับ เขามีขาค้ำอยู่แล้วนะขาตั้งนะครับ มาดูจานนะครับจาน เป็นจานใบ26นะครับ ยังเยอะอยู่ยังเต็มอยู่นะครับ โอ้โห ขึ้นสนิมนะครับข้างหน้านั้นน็อตเริ่มไม่อยู่แล้วครับ โอ้น็อตแต่ละตัวนะครับ มาดู คัดท้ายนะครับคัดท้าย ล้อเวทนะครับ จริงๆแล้วชุดนี้ คัดท้ายนะ มันเสียครับ แต่ว่าวันก่อนให้น้านะครับ แกลองเอาไปใส่ ชุดอะไรอะชุดสปริงนี้ครับ ไปเกใส่นะครับนี่เอาเหล็กมาใส่ชุดสปริงแล้วก็ ตั้งคัดท้ายใหม่นะครับก็น่าจะวิ่งได้แล้วนะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้ใช้งานนะครับ มาวันนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวบ่าวลุปจะ พาไปทดลองดูนะครับ ว่า ผลงานไถของเจ้าสี่จานเป็นยังไงนะครับก็คือเอาไป เคาะสนิมนะครับเอาสนิมพวกนี้ ออกหน่อยให้มันแววๆนะครับแววๆวับๆ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำสีกันพวกเนี้ย ทำสีใหม่ให้เป็นสีแดงมัดซี่เลย นะลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไป พร้อมแล้วนะครับไปหน้างานกัน มาแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าสี่จานเป็นยังไง <laughs> อะไรครับวันนี้ ในหัวรถไถนะครับพี่เชษรับหน้าที่ เป็นคนจัดการนะครับมาแล้วตั้งหน้าแล้วนะครับนี่ครับ เป็นที่นานะครับก็ ตรงนี้ตรงนั้นแล้วก็ช่องนู้นนะครับ บ้านบ่าวลุปเรียกบิ้งบิ้ง <laughs> ดูลักษณะแล้วนะครับ ลูกหน้ากินเยอะนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้อง ยกลูกหน้าขึ้นนิดนึงนะครับ อ๋อเวทยังไม่กดนะครับเดี๋ยวเรายืดแขนกลางนิดนึง เดี๋ยวเรา ปรับเวทนิดนึงครับ มา เวทไม่กดดีพี่ ครับ อันครับแต่ว่า มันน่าจะลงเยอะกว่านี้นะครับ ดูแลมันติด อาจจะต้องแต่งเวทใหม่นะครับเวทตื้นไปนะ ทำให้ มันก็เรียกอะไรมันเป๋นะครับเวทมันกลไม่ลึก พอเราตั้งกลางลำเสร็จนะครับ เพื่อนๆครับ เราก็จะวิ่ง ให้ล้อขวาเนี่ยมันลงร่องแล้วนะครับ พอล้อขวาลงร่องนะครับ จาน นะครับ จานหน้าเนี่ยมันจะกินขึ้นนะครับเพราะว่าล้อขวามันจะเริ่มต่ำนะ ถ้าให้ดีเราก็ต้องปรับจานกันอีกทีนะครับหลังจากที่ว่าวิ่งรอบสอง นะครับ นี่ครับ ดูลักษณะเป็นไงบ้างครับ ลูกหลังกินเยอะกว่าลูกหน้านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าย้อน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  <laughs> นะฮะ โอเคไหม เดี๋ยวนี้ครับ เริ่มแววแล้วครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับว่า ดินเนี่ย ที่ล้อเวทนะครับล้อเวท หรือว่าผานขี้เมานะครับนี่มันผานขี้เมามันจะลอยๆใช่ไหม เห็นไหมครับ นี่นะครับมันเป๋นะมันเป๋ นะครับ แสดงว่าเราต้องเพิ่มสปริงนะครับไอ้ผานขี้เมาเนี่ยมันกดเยอะกว่านี้นะครับเห็นไหม หรือว่าผานมันใกล้จะหมดแล้วก็ไม่รู้นะครับ นะครับเห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีการเคลื่อนที่นะครับจริงๆผานขี้เมาเนี่ยมันจะต้องปักแล้วก็อยู่กับที่นะครับ เพื่อให้ทิศทางของรถเนี่ยมันวิ่งตรงนะครับ และเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าไอ้ตัวผานเนี่ยครับ ดินมันจะอยู่ฝั่งไหน นะครับเห็นไหม มันมีการผลักดินฝั่งนี้นะครับ หางเสือมันก็จะ ยังไง รถมันกินขวามันก็เลยเป๋ไปขวานะครับ ผานมันจะออกไปทางซ้าย ไม่รู้จะอธิบายว่าไงครับ <laughs> มานี่ reset แล้วนะครับมองเห็นไหมเอ่ยนะครับตอนนี้จะเริ่มวัดเนื้อที่นะครับกดบวกนะครับไม่แน่ใจนะครับ บางที่นะครับพื้นที่เนี่ยมันกว้างแต่เราไถได้ไม่หมดนะครับอาจจะมีขอบที่หายไปอาจจะมีในคูในห้วยนะครับ การใช้แอปพลิเคชันเนี่ยจะทำให้ได้พื้นที่ที่แม่นยำที่สุดนะครับแต่ว่า เพื่อนๆครับ แอปพลิเคชันก็มีการคลาดเคลื่อนเหมือนกันโดยเฉพาะ จุดที่มันอยู่ใต้สายไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายไฟฟ้าแรงสูงแบบใหญ่ๆหรือว่าสายไฟฟ้าทั่วไปนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าระยะมันจะผิดเพี้ยนไปด้วย <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูผานกันว่าหลังจากที่เราไถเนี่ยจากสนิมเกอะเนี่ยไถเสร็จแล้ว รูปร่างผานจะเป็นยังไงสีสันจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเอาละครับเพื่อนๆครับเสร็จภารกิจของวันนี้นะครับก็มาดูสภาพกันนี่ ตอนแรกสนิมเกอเลยนะครับ แต่พอไปวิ่งมานะครับได้ประมาณ3ไร่กว่าเศษๆนะครับ นี่เกือบ4ไร่ครับผม เห็นไหม สวยขึ้นทันทีนะครับแต่ว่าเพื่อนๆครับข้อเสียของเจ้าตัว สี่ผานนี้นะครับ ก็มีอยู่ว่านะครับ ตอนที่ว่าไถเมื่อกี้นะครับจะต้อง คลายแขนกลางเนี่ยเยอะๆนะครับ เพราะ เราคลายแขนกลางเยอะเนี่ยครับ มันจะทำให้ ไอ้เจ้าตัวล้อเวทเนี่ยครับ เวลาวิ่งธรรมดาเนี่ยมันต่ำมากครับคือสูงจากพื้นประมาณคืบเดียวเองครับพอ วิ่งพื้นที่อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย ขึ้นเนินตรงนี้นิดหน่อยนะครับมันก็ทำให้เวทเนี่ย คูดกับถนน นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไถเสร็จ นะเราก็ต้องหมุนตัวนี้นะครับกลับคืน นะ แล้วก็เวลาตอนไถก็ต้องหมุนกลางออกนะครับ เพื่อให้มันกินนะครับ ไม่งั้นมันกินไม่เท่ากัน ลูกหน้าลูกหลังนะครับ โดยรวมแล้วนะครับบ่าวลุปจะบอกว่าเจ้าสี่จานเนี่ยลงไม่ลึกมาก แต่ว่าก็ลงดีกว่าเจ็ดจานเยอะนะครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับสามจานนะครับ ก็สามผานเนี่ย เขาจะลงลึกกว่านะครับ บางครั้งไปเจอดินนิ่มนะครับ เกือบจมเกือบถึงคานเลยก็ว่าได้นะครับ แต่เจ้าตัวสี่เนี่ยมันลงไม่ลึกมากนะครับ อาจจะด้วยความเอียงองศาเอียงของแขนด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ลงไม่ลึกมากนะครับ ตอนนี้น้าเอาไปซ่อมนะครับน้าก็บอกแล้วว่ามันไถไม่ค่อยลงนะครับ ผมก็ลองเอามาดูนะครับ ว่าไอ้ไถไม่ค่อยลงนะเป็นยังไง แต่ก็ดูแล้วก็ใช้ได้อยู่นะครับ สวยดีสวย รู้สึกว่าในบางพื้นที่ถ้าเกิดดินไม่แข็งมากหรือว่าไม่ได้ต้องการแบบบุกเบิกในกรณีแบบเอารากยางเอารากไม้ขึ้นมาเนี่ย ผมว่าสี่จานเนี่ยเหมาะมาก เพราะว่าหนึ่งก็คือมีความลึกแล้วก็แต่ไม่ลึกมากนะครับ เบารถนะครับ แล้วก็เวลาไถเราก็ไถง่ายด้วยนะครับ โอเค มานะ ก็เลือกเอาครับว่าจะเอาไปไถตอนแล้วแต่ประเภทงานดีกว่านะครับ ถ้าประเภทงานแบบไหนเราก็ไปดูหน้างานก่อนแล้วก็เราจะเลือกเอาสี่จานหรือว่าสามผานไปนะครับ <laughs> โอเคสำหรับสี่ผานของบ่าวลุปนะครับ มารีวิวให้เพื่อนดูนะครับ น่าจะเป็นตำนานอยู่เพราะเก่าน่าดูนะครับ คงยังไม่ต่ำแต่ 20 ปีเอา 30 นี่ไม่กล้าพูดถึง แต่ว่า 20 ปีนี่ต้องมีแน่นอนนะครับ อ่ะงั้นคลิปนี้นะครับบ่าวลุปพาเพื่อนๆมาดูไอ้เจ้าตัวสี่จานในตำนานนะครับ ก็คงจบลงเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าอย่าลืมติดตามนะครับว่าบ่าวลุปจะเอาคลิปอะไรนะฮะสนุกๆหรือว่าความรู้ดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็กด Subscribe ไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวลุปด้วย สำหรับวันนี้บ่าวลุปลากันไปก่อนนะครับ แค่นี้สวัสดีครับ